สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้โปรแกรม Dev C++ ในเรื่องการบวกค่าจำนวนเต็ม 2 จำนวนค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Dev C++ แล้วก็เลือกที่ไฟล์ค่ะ คลิกที่ New แล้วก็เลือกที่ Source File หรือกด Ctrl N ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอดังนี้ค่ะ บรรทัดแรกก็จะเป็น sharp include วงเล็บเปิดปิด stdio.h ค่ะ ซึ่งเป็นการบอกว่าให้เราทำการรวบรวม header file ที่ชื่อว่า stdio.h บรรทัดถัดไปก็คือฟังก์ชัน void main ค่ะ คือเป็นจุดเริ่มต้นของโปรแกรม ถัดมาก็จะเป็นวงเล็บเปิดปิดปีกกาค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายบ่งบอกขอบเขตของการทำงาน ต่อมาก็จะทำการประกาศตัวแปร โดยในที่นี้จะใช้ int สำหรับการเก็บค่าตัวเลขจำนวนเต็ม และตัวแปรจะมีทั้งหมด 3 ตัวแปรค่ะ คือ num 1 comma num 2แล้วก็ sum ค่ะ แล้วก็ตามด้วย semicolon บรรทัดถัดมาก็คือ print f วงเล็บเปิดปิด
แล้วส่งซิกด้วยนะ
แล้วตามด้วย single quote ค่ะ แล้วก็ please insert number one ซึ่งเป็นการบอกให้กรอกข้อมูลตัวเลขที่ต้องการค่ะ ซึ่ง printf จะมีหน้าที่ทำให้โปรแกรมแสดงผลออกมาทางหน้าจอ และจะต้องปิดด้วยเซมิโคลอนทุกครั้งค่ะ บรรทัดถัดมาคือ scanf วงเล็บเปิดปิด single quote %d colon แล้วก็ ampersand num 1แล้วตามด้วย semicolon ค่ะ บรรทัดถัดมาก็คือจะเป็นโค้ดเหมือนบรรทัดที่ 5 ค่ะ แต่เปลี่ยนจาก number 1 เป็น number 2 บรรทัดถัดไปก็จะเป็นเหมือนบรรทัดที่ 6 ค่ะ เปลี่ยนจาก num 1เป็น num 2ต่อมาจะเป็นการนำคำทั้งสองมาบวกกันโดยใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า sum คือ sum เท่ากับ num 1บวก num 2 semicolon ต่อมาจะเป็นการแสดงผลโดยใช้ printf ในวงเล็บ single quote sum of %d บวก %d เท่ากับ %d single quote comma num 1บวก num 2 comma sum แล้วก็ semicolon บรรทัดต่อมาก็จะเป็น getch วงเล็บเปิดปิด semicolon ค่ะ โดย get ใช้รับค่าการกดจากแป้นพิมพ์ และไม่แสดงออกบนหน้าจอ บรรทัดสุดท้ายก็คือ return 0 semicolon ค่ะ โดย return 0 คือการ โดย return 0 คือการไม่ให้คืนค่ากลับค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการทำการเซฟค่ะ โดยการกด compile and run และเปลี่ยนชื่อตามที่ต้องการ นามสกุลก็ต้องบันทึกให้เป็น .c ค่ะ แล้วก็กด Save แล้วทำการ Compile and Run หรือ F9 ก็จะได้หน้าต่างออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะทำการใส่ตัวเลข แล้วก็ทำการใส่ตัวเลขอีกครั้งค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็จะแสดงออกมาดังหน้าจอค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ทำการรันแล้วออกมามันผิดค่ะ แต่โค้ดจริงๆ คือมันต้องใส่ ก็ใส่เครื่องหมายหลัง%d ค่ะ แล้วก็ทำการรันใหม่ค่ะ พิมพ์ตัวเลขที่ต้องการค่ะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่ต้องการอีกครั้งค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังหน้าจอค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ